สวัสดีครับ วันนี้ครับ มาอยู่กับช่องแค่ชอบหากินอีกเช่นเคยนะครับ มายามลอบนะ ลอบลูกเดิมที่เก่าที่เดิมเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับ เห็นน้องหมามาด้วย น้องหมา อยู่ห้างแถวนี้นะครับ นี่มา มาเร็ว เร็ว เร็ว ขอมือหน่อยลูก เร็ว นี่เรา ไหนไหน มาขอมือครับ ได้เปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โทษนะครับ มือใหม่ พยายามทำให้ดีที่สุดครับ นะครับ แกะเชือกนี้ ลุ้นพร้อมกันนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้มา พอดีออกรับจ้าง ดูอีกอัน ไม่ค่อยติดเลยนะครับ เจ้าถิ่นมาดูอะ นี่ละมาเร็ว โอ้โห โอ้โห อืม สวัสดีครับ โอ้โห เอาลูก อืม เนี่ย มาเร็ว บรรยากาศ ปลาไม่ค่อยได้นะครับ น้ำเริ่มหยุดไหลแล้วด้วย สงสัยครับ สงสัย วันนี้ไม่ ไม่ค่อยได้ปลาแต่ได้บรรยากาศนะฮะ นะครับ ไม่ได้ปลา <laughs> ปลาได้แค่หน่อยเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปลงสระไว้ฮะ เจ้าถิ่นวิ่งมาดูเรื่อยฮะ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอจากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ